ทุกคนครับ วันนี้ผมมีเรื่องราวดีๆมาบอกเล่ากับทุกคน ทุกคนจำเหตุการณ์วันก่อนได้ไหมครับ น้องกุ้ง ที่ได้ จากพ่อพี่น้องจากกับพ่อแล้วก็ พี่น้อง ที่ออกจากบ้านไปประมาณเกือบ30 ปีที่ไม่เคยเจอ พ่อแม่พี่น้องเลย วันนี้ <coughs> ปรากฏว่ากระบวนการทางกฎหมาย ได้เสร็จสิ้นแล้วนะครับตรงนั้น วันนี้ น้องเขาได้เดินมาหาผมที่ชุดตะวันหาดใหญ่ นะครับ ซึ่ง จะบอกว่าวันก่อนเนี่ย <coughs> หลังจากที่ติดต่อน้องชายได้ แต่เขาไม่ได้มีโอกาสที่จะได้พูดคุยกับพ่อในวันนั้น เพราะว่า ติดต่อ ไปหาพ่อในวันนั้นปรากฏว่าพ่อไม่ได้รับสายและผมก็ได้รับปากกับพ่อไว้ว่าหลังจากที่น้องออกมา ผม จะติดต่อกลับไปหาพ่อให้น้องได้พูดคุยกับพ่อและก็นำน้องส่ง กลับไปหาพ่อที่บ้านเกิดที่สุราษฎร์ธานี นะครับวันนี้ ปรากฏว่าน้องเขาได้เดินมาหาผม นะครับที่ชุดตะวันเพื่อจะให้ทำการติดต่อกับพ่อเพื่อพูดคุยกับพ่อ นะครับเป็นเรื่องราวดีๆที่อยากให้ทุกคนได้รับรู้ นะครับเพื่อสังคมที่น่าอยู่ยิ่งขึ้น เดี๋ยวพี่ขออนุญาตนะบันทึกนิดนะ
ครับครับครับเอาเลยพี่
เป็นเรื่องราวดีๆมันว่าหลังจากนี้เรามีโอกาสนะ พี่อยากทำเรื่องนี้มันว่า ให้กับเราคือตั้งใจทำเลย
ครับ
นะ อยากให้น้องได้มีโอกาสมันว่าแล้วพี่เห็นใจเห็นดูตรงนั้นแต่ว่าที่ผ่านมามันว่าที่เราได้พอได้ฟังเรื่องราวเราแล้ว
ไม่ได้ทำให้ได้มันก็เสียหายไม่เสียหายกับนู้นก็ดีใจไปช่วยทำแต่ไปปบครอบครัว
นะ นะต้องการให้เราได้พบครอบครัวพี่ยินดีด้วยมันว่าแล้วอึ้งจริงพี่อึ้ง
ครับ
ยอมรับค
เนี่ยผมมาแล้วผมว่า
<coughs> วามรู้สึกเราความรู้สึก
ถ้ามาจะเยอะคนแรกเลยบอกว่า จะยังสั่งผมไปแล้วกันว่าถ้าว่าออกมาให้มาจะเดี๋ยวจะติดต่อ จะที่อยู่ของผมของน้องอะไรไง
เพราะว่า
ว่าเบอร์โทรอะไรผมอยู่ที่นูเบที่วันเบ
วันนั้นใช่ไหมแต่ว่าเราไม่ยอมโทรหาพ่อใช่ไหมกลัวพ่อรู้สึกว่าไม่ดีใช่ไหม
ครับ
โอเคเราก็ไม่โทรแต่หลังจากนั้นพ่อน้องเราโทรมาบอกพี่ว่าให้โทรติดต่อพ่อพี่ก็เลยโทรไปหาพ่อกันดิ
ครับ
ถึงว่าอยากงั้นแหละพี่บอกกับเวียนกับดุงเจ้าเราพี่ไปหาเราจะมาเทโรงพัก
เขา ครับเขาส่งตัวพอดีวันนั้นครับ
เขาส่งเราพอดีถึงกับพี่โทรไปหาพ่อปรากฏว่าพ่อก็ไม่รับสายวันนั้นตอนเช้าใช่ไหมเรา
ครับใช่ใช่ถูกต้อง
เลยไม่มีโอกาสได้คุยกับพ่อที่เด็กวันนั้นใช่ไหม
ครับ ครับ
พอตอนบ่ายปรากฏว่าวันนั้นพ่อโทรมาหาพี่เลย
ครับ
ถึงพี่ก็เลยรับปากแกไว้ว่า เดี๋ยวหลังจากนี้พี่จะพยายามติดต่อเราให้ได้แล้วก็ถ้าคือพี่จะติดต่อกลับไปหาพ่อทันทีถ้าว่าเราออกมาเมื่อไหร่นะโอเค
ครับ ตรงนี้ผมก็คิดเลยว่าถ้าผมบอกว่าผมจะมาใจเองทันทีเลย
ครับ
พอเขา
บอกว่า
โอเค
ไม่พอเขาอยากให้ลบ
คือเราเท่ากับเราเองอย่างคาดหวังว่าพี่อย่างช่วยคิดที่ช่วยเราโอเคเราเชื่อมั่นในตัวพี่โอเค
ครับ เชื่อครับ
เราก็ขอบคุณมากพี่ก็ขอบคุณมากที่เชื่อใจ ตรงนี้พี่บอกแล้วพี่ตั้งใจทำนะตั้งใจทำให้เรามันว่าเนี่ย <coughs> หลังจากที่วันนั้นนะครับเมื่อ 4-5 วันก่อนที่ได้รับปากกับน้องเขาไว้ว่า เมื่อเสร็จสิ้นกระบวนการ ทางกฎหมายแล้วก็ให้กลับมาหา จ่าเอี้ยงที่ชุดตะวันครับวันนี้ ปรากฏว่า น้องเขาได้ เดินกลับมาที่ชุดตะวัน หลังจากที่เสร็จ กระบวนการทางกฎหมายตรงนั้นแล้วก็ได้เดินกลับมาหา ที่ชุดตะวันในวันนี้ครับผม
ไปลบไปหาพ่อแม่
นะครับเพื่อเขาก็ต้องการที่อยากจะพบกับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เราก็ดีใจด้วยครับผมในวันนี้เดี๋ยวหลังจากนี้ จะทำการติดต่อกับพ่อนะครับอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้น้องเขาได้พูดคุย กับพ่อนะครับว่าเขาจะรู้สึกยังไง แต่ว่า วันนั้นหลังจากที่พอรู้ว่าพี่นี่ติดต่อเราได้เนี่ยพอดีใจมาก
ครับ ครับ
นะ
30 ปีเลยพี่ผมไม่เคยได้ติดต่อ
พอดีใจมากเลยว่าเรายังอยู่นะแล้วก็มีโอกาสที่จะได้ติดต่อกับเราพอดีใจมากถึงแกอยากจะคุยวันนั้นบอกกับพี่ว่าอยากคุยกับเราจังนะพี่เลยรับปากพี่ว่าได้กับพี่เลยเข้าหาเราวันนั้นเราไปหาเราอีกครั้งหนึ่งช่วงเช้าแต่สุดท้ายอันนี้โทษพอโทษเราไปหาพอก็ไม่ได้รับสายไงพอวันนั้นนี่ก็พอทำงานเนี่ยว่าแกทำงานอยู่แกไม่ได้รับสายเนาะโอเคเดี๋ยวพี่ไว้นายเนาะเดี๋ยวโทรมาเดี๋ยวกินข้าวซะก่อนนะดีใจด้วยหลังจากนี้นะชีวิตเราต้องดีขึ้นว่านี่
ครับผม ครับผม
อันนั้นเราไปบวชจังหวะ
เราไปบวชไปแล้วไงให้บอกว่าทุกคนที่ว่าผมบวช
รู้สึกดีใจครับวันนี้ได้ติดต่อน้องก็ได้ที่น้องได้กลับมาหารู้สึกดีใจ เดี๋ยวจะสานฝันให้น้องเป็นจริงได้พบกับพ่อแม่พี่น้องครับ คุยได้มั้งเลยครับพ่อ
อ๋อคุยได้พอเดี๋ยวได้เดินทาง
ฮัลโหล พ่อ เรื่องการ ปู มาบอกไหม
มันก็มาบ่อยบัว ว่างงานมันก็มาหาพอนะ
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมไปหาพ่อนะ
ครับผมครับครับ
เดี๋ยวไปแน่นอนเลยพ่อวันนี้
ครับครับครับได้ลูกมาเลย
ครับ
ครับผม
ใช่ใช่
โอเคอ่ะ ครับได้ครับพอเดี๋ยวโทรอีกที่เดี๋ยวขึ้นรถเดี๋ยวโทรอีกที่หนึ่ง
ครับผม
ครับโอเคได้ครับได้ครับ
ครับครับ
ไปตู้ละกี่บาทครับผม287 บาท ออกกี่โมง2 โมงครึ่ง ลงที่ไหนน้อง
ลงที่ลาดเลยนะ
โอนเบี้ยได้ไหมโอนได้ใช่ไหม สแกนได้นะ พี่ครับถ้าเกิดว่าโอนเรือที่เราเป็นเอาเบี้ยต้นได้ไหมผมต้องการใช้ปลาไว้เขาที่ไหนผมลืมกดเบี้ยอยู่ ไอ้ยักษ์ ไม่ใกล้หนูจากกันหลัง
น้องใหญ่
ไปครับผม
คาเฟ่คาเฟ่
ไปร่าง ไปร่าง ไปร่าง
รอดูนะ
ได้มันก็ได้แต่ว่า ตุลาผม ลบเลยเนาะ100%ตัวที่นั่งรอ
เรื่องนี้ครับ
เออนี่ก็ได้
ผมขอขอบคุณที่มา ที่ช่วยเหลือผมมาตลอดแต่ผมได้พบพ่อ พบน้อง
เออ
พบครอบครัว
เออ ป้องกันหรอก เอาเป็นว่าไปตั้งใจเลยกันเรากับเบียร์ไม่ได้ว่างได้มากแต่คืออยากเห็นรอยยิ้มของพ่อมันว่า ในเมื่อเขารอเราอยู่กี่ปีแล้วมันจะมา
30 ปี
ไปล็อกไปบ้าน
ผมเคยได้รูปผมมา
เออ
เพื่อเป็นการยืนยันว่าผมได้อยู่กับพ่อแล้ว
เมื่อมีไว้ตัวพอ ครับ นี่เพื่อได้กินข้าวกินเลยนะติดปลาไว้ เออเอา แล้ว
อยากฝากเดี๋ยวเลยน้องๆมั้งน้องๆมั้ง เดี๋ยว
ก็ คนได้ที่ว่า ตัวไม่ดีหรือว่า มีปัญหาณตอนนี้ก็ยังดูแลผม ส่งผมไปถึงอ้อมอกของหมอ ห้องนอก ก็ให้ทุกคนที่คิดว่าตัวเอง ไม่มีกาไม่มีพอไม่มีแม่ คิดได้ดีว่าที่คุณคิดนั้นคุณคิดผิดเพราะว่ายังมีคนที่ว่าอยู่ข้างคุณ มีแน่นอนพ่อแม่เป็นเพื่อนเขาว่าไม่ถุงไม่ถุงลูกเราก็รอลอยเราล็อกเลย เชื่อผม แล้วคุณก็จะได้เหมือนผมแบบนี้ ตอนนี้ครับ
อ่า
ฮัลโหลพ่อ เนี่ยตอนนี้กุ้งอยู่ที่
คิวรถ
บอกที่คิวรถตู้ ที่ลาเซตเนี่ยที่หาดใหญ่เนี่ย ที่เขามาส่งกุ้งที่คิวรถแล้ว
อืม
ถึงรถนั้นออกประมาณบ่ายสาม บ่าย3 โมงเนี่ยถึงเอาไปถึงสุราษฎร์ก็ประมาณ2 ทุ่มพอ
ครับได้เดี๋ยวพอไปเอาไปคอย
นั่นแหละลาดเส้นหนึ่งบ่นะ
ครับผม
เราจะไปจอดอยู่ที่ลาดเส้นหนึ่งประมาณ2 ทุ่ม2 ทุ่มว่านักคิดเลยพอ
สองถุ่มมันเนี่ยน่าจะสองถุ่ม
ครับ นั่นแหละ
รถผมจอดที่ไหนอ่ะ
เราจอดที่ลาดเส้นหนึ่งอะพอ
อ๋อได้เดี๋ยวพอไปรอกันนิดนึงก็ได้
ครับครับครับ
เดี๋ยว แต่เดี๋ยวเบอร์รถตู้
เบอร์รถเบอร์ 94
อ๋อ อันนี้เบอร์รถหรอกเบอร์รถ94
เบอร์รถเบอร์94
โอเคไปเดี๋ยว
ขับ 94
ครับ 94เบอร์รถเบอร์94เดี๋ยวพอใครทับที่คิวอีกที่ก็ได้เดี๋ยวครับเช็คที่จักคิว
รถ
ได้
ครับผม
ครับ
พอคุยครับพี่เขาก่อนเดียว
ครับสวัสดีครับ
ฮัลโหลครับผม
ครับผม
พอ ดีใจด้วยนะครับนะที่ว่าไม่ได้มีโอกาสได้พบลูก นะครับ
ได้ดีใจอะไร
ครับ จากใจนี่แบบด้วย
ครับผมครับ
ทำด้วย เกิดจากความตั้งใจเดี๋ยวว่าอยากเห็นรอยยิ้มตรงนี้นะครับ ครับครับเห็นใจเห็นสงสารน้องก็เหมือนว่าแหละสงสารน้องก็ เพราะว่า
เดี๋ยวโทรไปหาน้องมาเลยกูอ่ะ
ครับผมครับผมครับผม
ครับผม
ครับดีใจด้วยพอนะรอรับน้องอะไรกัน ครับครับ
ครับ เดี๋ยวไปคอยท่านนิดนึง
ครับผมครับผมครับดีใจด้วยครับพอครับ
ครับผม ครับ
ครับผมโอเคครับหวัดดีครับหวัดดีครับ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 
สวัสดีครับ
เดี๋ยว ไม่ต้องเอานะโอเคเดี๋ยว เอานะให้ตั้งใจเลยกันนะไม่ต้องวน อย่าจะหันหลังล็อกมาเนี่ยเอาทิ้งบาบาทิ้งเบอร์เดิมก่อนไอ้ถุงทิ้งอันนี้ใช่ไหนนะเราล็อกไปบ้านนะถึงที่บ้านเกิดไปอยู่กับพอ นะให้มีความสุข
ผู้ว่าตัวหมายเลข13ขึ้นรถอาคาร2ครับ ตัวหมายเลข13นะครับรอขึ้นรถอาคาร2ครับ
ตรงนั้นไล่มานะ ตั้งใจทุกอย่างมันอยู่ที่ใจนะมันอยู่ที่ใจ
เดี๋ยวขอให้พอโทรมาว่าผมถึงแล้ว
นะแต่ถึงแล้วให้พอโทรมา
ครับ
นะ ถึงแล้วปั๊บให้พอโทรรับมาหาพี่กันมาบอกพี่กันว่าตอนนี้โอเค เราพอแล้วเนาะ พี่ไม่ได้คาดหวังอะไรหรอกนะแต่อยากมันว่าอยากได้ยินเสียงนะ ความดีใจรอยยิ้มของพอแค่นั้นแหละนะจะได้มีโอกาสได้พบเรา นะ เหมือนที่บอกไงเวลา
เดี๋ยวเรียกผมมาตลอดแต่ผมเลยพบพอ พบน้อง พบครอบครัว
เอาเป็นว่าให้ตั้งใจอะไรกันนะตั้งใจล็อกไปพอ นะ ไม่ใช่เวลกเหลือแล้วนะ
ไม่
ไปถึงบ้านนะ
ครับผม
เรากับปีไม่ได้ว่างไรมากแต่คืออยากเห็นรอยยิ้มของพอมันว่า ในเมื่อเขารอเราอยู่กี่ปีแล้วมันไม่ว่า นะ
ครับ
ไปล็อกไปบ้าน
ผมก็ได้อยู่ต้องมา เพื่อเป็นการยืนยันว่าผมได้อยู่กับพอแล้ว
เลิกตัวพอ
ครับ
นะเพื่อได้กินข้าวกินอะไรนะติดปลาไว้
ขอบคุณครับขอบคุณมาก
อยากฝากเตือนเลย น้องๆมั่งน้องๆมั่ง บอกลงพิษ
ก็ คนไหนที่ว่า ทำตัวไม่ดีหรือว่ามีปัญหาอะไรก็คิดให้ดีก่อนก่อนที่จะทำอะไร
ผู้โดยสารที่เดินทางไปสตูลตั๋วหมายเลข 010ขึ้นรถหน้าอาคาร2ครับ
เพราะว่า ชีวิตคนเรามันไม่สมบูรณ์แบบเสียทุกอย่าง
สตูลตั๋วหมายเลข 010 นะครับ
ผมคนนึงที่ว่าก็
ตั๋วหมายเลข 010ขึ้นรถหน้าอาคาร2 ครับ
เจอแต่สิ่งที่เลวร้ายแต่ก็ยังมีสิ่งดีๆในการที่ว่า ผมได้รับถ้าผมไม่ถูกจับคนนี้ ผมก็ไม่ได้พ่อไม่ได้น้องไม่ได้ครอบครัวผมหรอกครับ ขอขอบคุณชุดตะวัน สบหาดใหญ่ที่ช่วยเหลือผมมาตลอดทุกๆคนทุกๆนายเจ้าหน้าที่ทุกคนที่ลงอยู่โรงพัก หาดใหญ่แล้วก็โดยเฉพาะชุดตะวันที่ว่าช่วยเหลือผมมาตั้งแต่ต้น จนถึงณตอนนี้ก็ยังดูแลผม ส่งผมไปถึงออกห้องหอ ห้องนอน ก็ขอให้ทุกคนที่คิดว่าตัวเอง ไม่มีขาไม่มีพ่อไม่มีแม่ คิดให้ดีว่าที่คุณคิดนั้นคุณคิดผิดเพราะว่ายังมีคนที่ว่าอยู่ข้างคุณ มีแน่นอนพ่อแม่เป็นมือเขาว่าไม่ถูกไม่ถูกรู้เขารอลอยเราล้ม
ใช่
เชื่อผม แล้วคุณก็จะได้เหมือนผมแบบนี้
เดินทางปลอดภัย เอาไปโอเค
ไป
เอาไปโอเค
ครับผม
ครับ ถ้าว่า ปกติกับบอกกับพ่อกันเนี่ย เมียไม่
โอเค
น้อยกันมาผมกับตามคนกับบอก ครับผมบอกกันเนี่ยครับบอกไม่มีตัวทับอีกแล้วบอกดีซึ่งมือถือตัวบอกมาที่ไหน
ได้ครับได้ครับ
นะ ก่อนนี้ผมเบอร์โทรอยู่นะ
โอเค
นะขอบคุณมาก โอเคครับ
<laughs>
มากันนะครับ
ครับผม
ที่ต้องการนี้
ถึงเดี๋ยวในว่าเอากระเป๋าให้ผม
ครับผม
เนี่ยที่บางทีในตรงนี้ก็ได้
ว่ากันนะครับ
ครับผมได้ครับครับ
ครับขอบคุณมากครับ โอเคโชคดีนะอย่าอ้วนนะสิ่งความดีไอ้ของไม่ดีเขาบ้าบ้ามันนะที่ไปยัดใช้เนี่ย นะอย่าเอาไปนะแต่ผมที่ไม่นะ ให้มีความสุขนะ โชคดีปลอดภัยโอเค ไปก่อน นะอย่าไปข้างตั้งนะโอเคเอาไว้กันนะ อย่าไปข้างตั้งนะ บายใจหน่อย
โอเค
นี่ไปจบไหมครับโอเคครับครับผม เคสนี้เป็นยังไงครับเรื่องราวแต่ก็
เอาเลยดิ โอเคโชคดีนะน้อง ขอให้เดินทางปลอดภัยน้องโชคดี พบกับชีวิตไหม ไปกันนะ
ครับผม
น้องปู นี่พี่ตำรวจนะน้องนะ
ครับ
น้องปูมีน้องชายมีพี่ชายสักคนไหมน้อง
สมพร
สมพรแซ่อุ๋ยไหมน้อง
ครับ
ครับผมถึงเราเคย กี่ปีได้เนี่ยเราไม่เคยพบกันกี่ปีได้นะน้อง
ไม่ได้พบกันนานแล้วครับพี่
ถึงคิดถึงเขาไหมอ่ะ
ก็คิดถึงอยู่ครับ
เอาหนังนี้ไหมเอาหนังคุยกับพี่ถึงแต่ว่าคุยท้ายกับเขาไหมนี่พอจำได้ไหม
มันปั่นเพื่อเว้ย
คือพันนี่ เมื่อกี้เนาะเขียน
ฮะ
เช็คทะเบียนหลาดเขาไงพี่เป็นตำรวจเนาะพี่เป็นตำรวจ
ครับผมครับผมเดี๋ยวแป๊บนึงพี่ไม่เดี๋ยวแป๊บเดียวมันไม่ได้ยิน
สภ.หาดใหญ่เนาะ กับผมน้อง
เดี๋ยวแป๊บเดียว แต่ว่ามาโก้เนี่ยผมได้ข่าวว่าเขาติดคุกไง
ใช่ครับเนี่ยตอนนี้คือพี่เพียนจับคอเสพยาแล้วเมื่อกี้นะก็มัวซุ้มเสพยาได้ปะนั่นแหละ นะครับถึงกับมาเช็คทะเบียนหลาดเขาเลยฮะเผื่อว่ายืนยันตัวตน ซึ่งเขาบอกถามว่ากี่คนพี่น้องเขามี3คนพี่น้อง
สามคนพี่น้องพี่คนกลางเสียไปแล้ว
ถึงกับ ครับถึงอะไรผีเลยพอผีเช็คปั๊บปรากฏน้องสาวบอกอายุ17ไม่เราว่าอายุเขาว่าไม่ใช่ในน้องสาวเขาต้องอายุกับเฒ่าเขาเนี่ยฮะกับเขาไม่เท่าไหร่ต้อง40 วันเลยใช่ไหม
ใช่ถูกต้องพี่
ถึงปรากฏว่าพ่อผีบอกว่าพ่อแรกท่านาเอ้าเบิดเสียได้แล้วตายได้แล้วไหม
ใช่พี่สาวผมเสียแล้วชื่อแก้วตา
พอ ถึงพอเขาโรเสียแล้วเนี่ยเขาก็ร้องโอ้ออกมาไงเมื่อกี้นั่นแหละพี่ก็เลยนึกอารมณ์แบบไอ้ยะกันเห็นดูไง
คือเขาไม่รู้ไงพี่เขาติดคุกนะ
ใช่ใช่เขาไม่รู้ถึงเนี้ยสุดท้ายเขาว่าเขาไม่ได้ติดต่อพี่น้องพลือเขาไม่มีอะไรเลยถึงพี่เลยเนี้ยก็เลยพี่ก็เลยกดทะเบียนเช็คหาข้อมูลทั้งหมดอันนี้ว่าหลายเลขที่จะเพื่อจะได้ติดต่อกันนะพี่น้องกันมันว่าอย่างน้อยๆใช่ไหม